วันนี้เป็นคลิปพิเศษ เดี๋ยวเราพามาดูครับ ตัวอะไรเพื่อนๆ นี่ครับ แมงป่องช้าง ตัวใหญ่มาก นี่เพื่อนๆดู ดูครับ เจอแมงป่องตัวใหญ่มาก อันตรายมากครับ ดูครับ ตัวใหญ่มาก ดู นี่ครับ ตรงหางมันนี่นะครับ ดูดูหางมันตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เลย นี่ ตรงหางตรงนี้แหละ ที่เขาจะเอาไว้ต่อยนะครับ นี่ครับ หางมันแหลมๆ เห็นไหมครับ จะลองจับใส่กระป๋องนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะจับใส่กระป๋อง ดูครับ นี่นะครับ หางมันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หางมันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่ผมเอาไม้ชี้อยู่นี่นะครับ หางมันตรงนี้นี่นะครับ ถ้าต่อยนี่ปวดเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ถ้าคนที่แพ้นี่อาจถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ แมงป่องช้างเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาใส่กระป๋อง เดี๋ยวเอาไว้ให้พี่ภูมิดูตอนเย็นครับ ตอนนี้พี่ภูมิไปโรงเรียนนะครับ นะครับ เดินใหญ่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นหางมันไหม หางมันจะแหลมมากนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหางมัน นี่ครับ นะครับ หางมันแหลมมาก เดี๋ยวเราจะจับใส่กระป๋อง เดี๋ยวใส่กระป๋องไว้ให้พี่ภูมิดูครับ พี่ภูมิไม่เคยเห็นนะแมงป่องตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่เดี๋ยวเรายังไม่รู้จะจับยังไงเลยครับ เพราะกลัวมันต่อยนะครับ ดูมันตัวใหญ่ครับ นี่ครับ เข้าไปแล้ว นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ไหมครับ ตัวใหญ่มากครับ ดูครับ ดู มีพิษร้ายแรงมากนะครับ ห้ามโดนต่อยเด็ดขาดเลย พี่ผมกลับจากโรงเรียนแล้วใช่ไหม
พ่อบัวจะเอาอะไรมาให้ดูอะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ภูมิเป็นคนเปิดครับพ่อบุญเอามาไว้นี่แล้ว ทุกคน นี่มานี่มานี่มานี่ นี่โอ้โห เอาเปิดเลย เห็นไหม
แม่ฟังเหรอ
เออแมงปอง ใช่ไหมลูก
มาตายอ่ะ
ยังไม่ตายนี่ นี่ไง
กลัว
กลัวไหมอ่าพี่ภูมิลองเขี่ยดิ
กลัว
นี่นี่เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้นี่เขี่ยไม่ได้ นี่นะเพื่อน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 ๆดู ดู ดู พี่ภูมิกลัวด้วยใช่ไหมลูก พี่ภูมิกลัวไหมบอกเพื่อนๆก่อน
กลัวไม่ชอบ
กลัว
ไม่ชอบ
ใช่ เดี๋ยวเราไปเอามันไปปล่อยใช่ไหมลูก ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปปล่อยข้างล่างกันครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยในในสวน ไปแล้วไปบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ไป
อืม
ทำไมมันไม่ไป
ไม่รู้มาสิเดี๋ยวมันเดินไปเองแหละนะครับ อย่าไปจับมันอย่าไปนั่นใกล้มันลูก เดี๋ยวมันเดินมาหาหนูหนูกลัวนะ เออ ไป
ไปแล้ว
อืม ไป อ้าว
พ่อ ไปจะร่องอ่ะ
สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อนนะคะบ๊าย บาย
bye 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 ก่อนลูก bye bye สัวัสดีครับ
สวัสดีคร บ ทำไมพ่อจับแมงป่องมา